สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ข่าวแรกวันนี้ สบส.จัดเวทีวิชาการ เสริมพลังการพัฒนาแกนนำสุขภาพ และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่เครือข่ายดีเด่น วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ธเรศ กฤษณัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ร่วมต้อนรับ ดอกเตอร์สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่เครือข่ายดีเด่น ในจิตในกิจกรรม เวทีวิชาการเสริมพลังพัฒนาแกนนำสุขภาพ รูปแบบ Virtual Conference พร้อมกันนี้ ดอกเตอร์สาธิตได้กล่าวแสดงความยินดี และมอบนโยบายทิศทางการขับเคลื่อน ความรอบรู้ด้านสุขภาพสู่ความสำเร็จ แก่ผู้ได้รับรางวัล และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ณ อาคารกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ธเรศกล่าวว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยกองสุขศึกษา ได้จัดเวทีวิชาการเสริมพลังการพัฒนาแกนนำสุขภาพ เพื่อสร้างความร่วมมือในเครือข่ายสุขศึกษาให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและนวัตกรรม การเรียนรู้จากบทเรียนพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน รวมทั้งมีการมอบโล่เชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพื้นที่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตแต่ละประเภทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย ชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพจำนวน สี่สิบ รางวัล หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพจำนวน สี่สิบสอง รางวัล และโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติจำนวน สามสิบเก้า รางวัล โดยมีผู้เข้ารับรางวัลและเครือข่ายเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลจากทั่วประเทศ และมอบเกียรติบัตรแก่ผู้แทนเยาวชน จากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน กรมพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชน กระทรวงยุติธรรม ที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นยุวอาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการเป็นเครือข่ายปฏิบัติงาน และเป็นแกนนำด้านสุขภาพ ในการบอกต่อในการบอกต่อความรู้ด้านสุขภาพให้กับเพื่อนครอบครัวและคนในชุมชนต่อไป ข่าวต่อไป สธ.เตรียมขยายคลินิกเอกชนจัดซื้อยาโมนูนพิลาเวีย ดูแลผู้ป่วยโควิดตามข้อบ่งชี้ช่วยเพิ่มการเข้าถึงยา วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าที่ประชุมได้มอบหมายให้นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์ธเรศ กฤษณัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จัดทำแผนดำเนินการและกรอบระยะเวลาในเรื่องนี้ของโรงพยาบาลและคลินิกเอกชนโดยให้องค์การเภสัชกรรมร่วมจัดหายาเพิ่มเติมซึ่งในอนาคตอาจขยายให้ร้านขายยาสามารถจ่ายยาโมนูนพิลาเวียได้ แต่ยังต้องเป็นไปตามหลักการของกรมการแพทย์คือเป็นผู้ป่วยอาการสีเหลืองขึ้นไปสำหรับยาโมนูนพิลาเวียทั้งนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ออกประกาศเพิ่มเติมจากเดิมที่ผู้ขึ้นทะเบียนสามารถจำหน่ายยาให้กับโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนได้เท่านั้นให้สามารถกระจายยาโมนูนพิราเวียและยาต้านไวรัสอื่นๆไปในระดับคลินิกเวชกรรม ตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้แต่ยังต้องเป็นการจ่ายยาโดยแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามแนวทางการใช้ยาของกระทรวงสาธารณสุขและใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลทั้งนี้คลินิกเวชกรรมสามารถจัดหายาได้เอง จากบริษัทเอกชนที่นำเข้าและขึ้นทะเบียนกับอย.แล้ว ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุขแล้วพบกับรายการ สบส.คุ้ยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับวันนี้กระผมนายวรเวชศรีสุขาพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ